กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 2 และรอง 6 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 2 ที่แอดให้ไปก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 1 2 นะ แล้วก็ยังเข้าหน่อยปกติ 2 ตัวล่าง 2 0 นะคะ แล้วก็ยังจะเข้าหน่อยสุดท้ายก็คือหน่อย VIP นะคะ 2 ตัวล่าง 3 2 นะ สรุปเลขเด่นที่แอดให้ไปก็เข้าทั้งหมด 3 หน่อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขรอง 6 ที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้วหลุดนะคะ ไม่เข้าเลย FC ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นที่แอดให้ไป เป็นแนวทางเมื่องวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ งวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข 1 2 นะคะ อันนี้ก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 1 2 นะ และตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ก็คือเลข 2 3 นะคะ อันนี้ก็เข้าหน่อย VIP 2 ตัวบน 3 2 นะ แต่ว่างวดนี้แอดเสียดายมากสำหรับกลุ่มเลข 3 ตัวนะคะ เพราะตัวเลขที่แอดจับกลุ่มให้สำหรับกลุ่มเลข 3 ตัวก็คือเลข 1 6 7 ใช่ไหม แต่ว่าผลหวยของนอยพิเศษออก 3 ตัวบน 1 9 7 ก็เสียดายมาก แต่ถ้าดวงใครดีก็อาจจะไปกลับก็โอเค แอดก็ขอดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปกลับก็โอ้ไม่เป็นไรเนาะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันค่ะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าไปทั้งหมด 2 นอยนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านนะคะที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ อย่างที่แอดพูดทุกครั้งนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันค่ะ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ FC ถ้า FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ยังไงฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ FC เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 8 รอง 3 ตัวเจาะ 1 3 1 8 2 8 3 8 3 9 4 9 6 8 7 6 7 8 และ 8 9 ชุด 3 ตัว 2 4 9 8 3 8 2 7 6 และ 1 3 9 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ